ไปต่อกันที่โรงพยาบาลตราดครับมีการระดมค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกตลาดสดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดหนึ่งนะครับหลังเทศบาลเมืองตราดนั้นสั่งปิดชั่วคราว สิบสี่ วันครับ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดครับจัดทีมออกดำเนินการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกครับ Active Case Finding โรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นวันที่สองนะครับทำการสวอปค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงปานกลางกว่าร้อยคนนะครับในตลาดสดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดหนึ่งหลังจากที่ผ่านมาจากการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกมาแล้วจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ขณะที่เทศบาลเมืองตราดนะครับได้ออกคำสั่งปิดตลาดสดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นการชั่วคราว สิบสี่ วันนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง แปด สิงหาคมโดยงดเว้นการเก็บค่าเช่าแผงภายในตลาดสดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดหนึ่งเป็นเวลา หนึ่ง เดือน นอกจากนี้ครับเทศบาลเมืองตราดโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้นำเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดฉีดพ่นละอองฝอยน้ำยาฆ่าเชื้อโดยใช้สารโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะครับในทุกพื้นที่ในตลาดสดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดหนึ่งอีกด้วยฮะนี่นะฮะมาฉีด เต็มที่เลยนะฮะ
อืมค่ะ
พร้อมกันนี้ครับเทศบาลเมืองตราดได้มีแผนจัดทีมเฝ้าระวังเชิงรุกครับพร้อมทั้งเร่งดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการในตลาดทุกแห่งในเขตเทศบาลเมืองตราด ทั้งตลาดสดซอยไร่รังนะฮะตลาดลานบขสตลาดโรงไม้ตลาดเทพอุดรปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งจัดระเบียบแผงจำหน่ายสินค้าและอาหารหากผู้ใดฝ่าฝืนก็จะดำเนินการตามกฎหมายครับ คุณประสานพงษ์พาณิชย์นะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองตราดบอกว่าการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในครั้งนี้เป็นการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สอง หลังจากการคัดกรองในวันแรกพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ห้าคนนอกจากนี้ยังได้ดำเนินการฉีดพ่นละอองฝอยน้ำยาฆ่าเชื้อและก่อนที่จะมีการเปิดตลาดจะมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออีกและก็ทำความสะอาดอีกครั้งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการครับ